การบินไทยเปิดกิจกรรมอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ทานได้
อ่ะถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ย
จ้ะ
นะฮะของการบินไทยต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยยอมรับในเรื่องของรสชาติ
อืม ใช
ว่า
่
มันอร่อยจริงๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจริงๆนะครับถ้าสมมุติอย่างนี้พี่หนอนครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราอยากจะกินอาหารบนเครื่องบินเราก็ต้องขึ้นเครื่องบินนะสิคุณ
อืม ถูกต้องคุณก็ต้องมีแบบตั๋วเครื่องบิน boarding pass ที่คุณจะขึ้นไปแล้วถึงจะได้กิน
เราก็ต้องบินไปไหนแล้วแค่จะไปกินอาหารน่ะ
เชียงใหม่
แล้วก็กลับแค่นี้เหรอ
เออ
ค่าตั๋วห้าพันหกพันเพื่อ
เออ
เผลอๆแพงกว่าไหม
เออ
<laughs> ทำไงถึงจะได้กินเนี่ย
อุ๊ยเดี๋ยวนี้ง่าย
ยังไงอ่ะ
บอกเลยวันนี้มีข่าวดีมาฝากกันนะคะไม่ต้องบินก็สามารถอร่อยกันได้นะคะ
ไฮโซ
กับโครงการอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ทานได้
อ่า
ที่ทางการบินไทยเนี่ยเขาจัดขึ้นนะคะ ส่วนรายละเอียดวันนี้มีมาฝากกันติดตามกันได้กับข่าวไทยๆของเราในวันนี้ค่ะ พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินนะคะ ประธานกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายชันศิลป์ตรีนุชกร รักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ร่วมเป็นประธานเปิดบูธจำหน่ายอาหารโดยครัวการบินไทยในกิจกรรมอร่อยล้นฟ้า ไม่ต้องบินก็ทานได้ค่ะ โดยมีคุณวรางคณาหรือโรจน์วงศ์นะคะ กรรมการผู้จัดการฝ่ายครัวการบิน บริษัทการบินไทยค่ะ ร่วมในพิธีที่สำนักงานใหญ่การบินไทยค่ะเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้บริษัทเนี่ยต้องหยุดทำการบินชั่วคราว และเพื่อเป็นการส่งมอบเมนูอาหารรสชาติเหมือนรับประทานอาหารบนเครื่องบิน รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับบริษัทอีกทางหนึ่ง บริษัทจึงได้จัดกิจกรรมอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ทานได้ เป็นการจำหน่ายอาหารเมนูพิเศษหลากหลายเมนูจากครัวการบินไทยนะคะ เพื่อให้ผู้โดยสารที่คิดถึงการเดินทาง แล้วก็ผู้ที่อยากจะลิ้มลองได้สัมผัสรสชาติอาหารที่เหมือนให้บริการบนเครื่องบินเลยค่ะ
โดยมีเชฟนานาชาตินะครับจากครัวการบินไทยที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำอาหาร ขึ้นเครื่องบินของการบินไทยและสายการบินต่างชาติกว่า หกสิบ ปีครับ มาปรุงสดๆ ด้วยวัตถุดิบที่สะอาดปลอดภัยและได้รับมาตรฐานระดับสากลเลยนะครับ อย่างเช่นซูชิโดยเชฟชาวญี่ปุ่น สปาเกตตี้คาโบราน่า และพาสต้าเบคอนนะครับโดยเชฟชาวฝรั่งเศสครับจากครัวอาหารยุโรป และไก่ชาวาม่าสไตล์อาราบิก โดยเชฟชาวจอร์แดนครับจากครัวฮาราน และเมนูขนมหวานนะครับ
อืม
นั่นก็คือเครปซูเซตเสิร์ฟพร้อมไอศครีมชาไทยนะครับโดยเชฟชาวฝรั่งเศสครับจากครัวขนมหวานนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
รวมทั้งเครื่องดื่มต่างๆนะครับ อย่างเช่นน้ำผลไม้รวม ชามะขาม
อ
อัญชันมะนาว
ืม
รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากครัวการบินไทยอีกมากมายนะครับ ในราคาสุดคุ้มและพิเศษ โปรโมชั่นเพื่อสมัคร เอ่อเพื่อรับสิทธิ์นะครับในการเป็นผู้แทนจำหน่ายร้าน Puff and Pie เฉพาะในงานนี้เท่านั้นครับผม
โอ้ก็ต้องบอกนะคะว่าเขาก็มีหลากหลายเมนูเลยที่ให้เราได้ไปลิ้มลองกันสำหรับกิจกรรมอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ทานได้นะจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมในทุกๆวันพุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นะคะโดยเขาเริ่มไปแล้วเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมแต่ว่าก็จะมีในทุกๆวันพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะคะทุกๆสัปดาห์ไปเลยตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองค่ะบริเวณโถงชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งสำนักงานใหญ่การบินไทยนะคะอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนั่นเองโดยเขาก็จะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนเมนูในแต่ละสัปดาห์นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มลองเมนูอาหารที่หลากหลายยังไงก็ไปทานกันได้เชิญชวนทุกๆคนเลยยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro ค่ะ